สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยที่มีชื่อว่า ชื่นชมอาชีพค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราไปออกกำลังกายกันก่อน ด้วยเพลงล้างมือบ่อยๆนะคะ ไปกันเลย
บ่อยๆ เพื่ออนามัยที่ดีของคุณหนูๆนะครับ
ล้างมือบ่อยๆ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 ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ
อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้างมือ
จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี
ล้างมือบ่อยๆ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 ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมาล้างมือ
เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา
เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ
ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี
ล้างมือบ่อยครั้ง หยุดยั้งเชื้อโรคร้าย เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ดีที่สุด แถมยังประหยัดที่สุดเลย ล้างมือบ่อยๆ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 เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 
ค่ะออกกำลังกายกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอาชีพไหนที่น่าชื่นชมกันบ้าง ไปดูกันเลย
อาชีพครู Teacher คุณครู เด็กๆทราบไหมครับว่า คุณครูมีหน้าที่ทำอะไรครับ ถูกต้องแล้วครับ คุณครูมีหน้าที่สอนหนังสือเด็กๆนั่นเองครับ แล้วเด็กๆทราบไหมครับว่า คุณครูทำงานที่ไหนเอ่ย นั่นก็คือ โรงเรียนนั่นเองครับ ตำรวจ Police เด็กๆทราบไหมครับว่า ตำรวจมีหน้าที่ทำอะไรครับ ถูกต้องแล้วครับ ตำรวจมีหน้าที่ไว้จับโจรผู้ร้ายนั่นเองครับ แล้วเด็กๆทราบไหมครับว่า ตำรวจทำงานที่ไหนเอ่ย นั่นก็คือ สถานีตำรวจ หรือเราเรียกว่า โรงพักนั่นเองครับ คุณหมอ Doctor คุณหมอมีหน้าที่ทำอะไรครับเด็กๆ คุณหมอมีหน้าที่รักษาคนป่วย เวลาเด็กๆไม่สบาย เด็กๆก็ต้องไปหาคุณหมอ ให้คุณหมอรักษานั่นเองครับ แล้วเด็กๆทราบไหมครับว่า คุณหมอทำงานอยู่ที่ไหนเอ่ย ถูกต้องแล้วครับ คุณหมอทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเองครับ พยาบาล Nurse พยาบาลมีหน้าที่ทำอะไรครับ พยาบาลมีหน้าที่เป็นผู้ช่วยของคุณหมอ เวลาเด็กๆไปโรงพยาบาล เด็กๆก็จะเจอกับคุณพยาบาล ก่อนที่เด็กๆจะไปเจอคุณหมอนั่นเองครับ แล้วเด็กๆทราบไหมครับว่า คุณพยาบาลทำงานที่ไหนเอ่ย ถูกต้องแล้วครับ โรงพยาบาลเหมือนกันกับคุณหมอนั่นเองครับ ทหาร soldier เด็กๆทราบไหมครับว่าทหารมีหน้าที่ทำอะไรครับ ทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติครับ และเด็กๆทราบไหมครับว่าทหารมีที่ทำงานอยู่ที่ไหนเอ่ย นั่นก็คือ ค่ายทหารนั่นเองครับ และยังมีอีกหลากหลายอาชีพที่คุณครูโก้ไม่ได้นำมาให้เด็กๆได้ดูในวันนี้ เช่น อาชีพเกษตรกร ชาวไร่ ชาวนา ชาวประมง อาชีพนักร้อง นักบิน นักดนตรี พ่อค้า แม่ค้า เป็นต้นครับ
เด็กๆ อย่าลืมทบทวนสิ่งที่คุณครูสอนไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย